เนี่ยหลี่ ให้ข้าปลิดชีวิตพวกเขาเถอะ
ลืมมันไปซะ แม้ว่าพวกเขาเลว พวกเขาไม่ได้ทรยศดินแดนใต้พิภพในท้ายที่สุด แค่ไว้ชีวิตพวกเขา อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเจ้าอาจหลบหนีโทษตายได้ เจ้าไม่สามารถปฏิเสธโทษเป็นได้ เจ้าทำชั่วมากมายในอดีต ทิ้งแขนไว้ข้างหลัง ขอบคุณสำหรับความใจกว้างของเจ้า
มันง่ายเกินไปสำหรับเจ้าสองคน
อาจารย์ กรุณาเตรียมตัวให้พร้อม ข้าจะนำหอคอยภายในสีดำออกไปก่อน
เอ๊ะ เอามันออกไปเหรอ
ว้าว เนี่ยหลี่กำลังจะเอาหอคอยภายในสีดำออกไป ทุกคน หลีกทาง หลีกทาง
เนี่ยหลี่ หอคอยภายในสีดำใหญ่เกินไป เจ้าอยากให้เราช่วยไหม
ขอบคุณอาจารย์ มันเป็นเพียงหอคอยภายในสีดำเล็กๆ ไม่ต้องใช้ความพยายามมากนักในการเก็บมันออกไป ศิลาศักดิ์สิทธิ์ ไป ลอยขึ้น
มันลอยขึ้นจริงๆ
แต่หอคอยภายในสีดำใหญ่มาก เจ้าจะเก็บมันออกไปได้ยังไง เอ๊ะ หอคอยภายในสีดำอยู่ที่ไหน เจ้าเห็นมันไหม
พระราชวังมิติเงา
เขาส่งอะไรเข้ามา โอ้ เขาเจอสมบัติเช่นนี้ที่ไหน ในเมื่อเขาเอามันเข้ามา เขาน่าจะยังไม่ได้ขัดเกลามัน ช่างประมาทนัก ข้าจะเอาสมบัตินี้ไป
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ